แสงแดดอ่อนๆยามเช้า ปลุกเราให้มาทักทาย พืชพันธุ์เกษตรกรรมหลากหลาย วิถีไทยภาคภูมิ เด็กน้อยร่วมแรงแข่งขัน ต่างขยันในวิถีไทย ชื่อเสียงก้องกังวานไกล วิถีไทยสี่ภาคเด็กดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและเด็กๆทุกๆคนคะ และนี่คือรายการ Kids D วิถีไทยสี่ภาค รายการที่จะนำทุกๆคนไปพบกับเรื่องราวในวิถีชีวิตแบบพื้นถิ่น ของเด็กๆทั้งสี่ภาคทั่วประเทศไทยกันค่ะ โดยมีพี่ปูเป้เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้เราจะพาไปที่วิสาหกิจชุมชนบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีค่ะ ได้ข่าวว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่สอนให้เด็กๆเรียนรู้ถึงการทอผ้าแบบโบราณด้วย น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ ไปดูกันค่ะว่า Kids D ประจำภาคอีสานของเราเป็นใคร เราไปพบกับเขาเลยดีกว่าค่ะ
คิดดี วิถีไทยสี่ภาค
ลองเห็ดเร็วๆดูลูกลองเห็ดเร็วๆจักหน่อยดู ลองเห็ดเร็วๆจักหน่อยดูหมุนเร็วๆจักหน่อย
เออหนูจะอยากได้ผ้าผืนนี้ค่ะ คุณคุณแม่ อันนี้ราคาเท่าไหร่ล่ะคะ พอดีเมื่อกี้เดินเข้ามาหน้าร้านไม่มีคนอยู่เลยขออนุญาตเดินมาถึงตรงนี้ อันนี้ลายอะไรคะเนี่ยสวยสวย
อ๋ออันนี้จะเป็นลายก้นหอยลายบ้านเชียงแล้วก็จะมี
โอ้
ลายยันสี่ทิศด้วยค่ะ
โอ
ค่ะอันนี้เราก็สืบทอดมาจากโบราณวัตถุพวกไหบ้านเชียงนะคะที่แล้วก็มาทำต่อยอดเป็น
้ โอ้
ผ้าตัดเสื้อเป็นผ้าถุงอะไรอย่างนี้ค่ะ
โอ้นี่แสดงว่าหนูหยิบถูกผืนเลยสิคะเนี่ย
ค่ะโอ้ นี่เข้าใจนะนี่นะเก่งมากเลยนี่ลายสวยด้วยค่ะ
เหรอคะ <laughs> เออไอ้พวกนี้มันทอมือใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะทอมือค่ะ
ทอมือเหมือนที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยเหรอคะโอ
ค่ะอันนี้ขั้นต้อนปั่นได้ค่ะ
อ๋อนี่คือขั้นตอนการปั่นได้
จ้า
ว่าแต่เรามาปั่นมือแบบนี้แล้วมันจะใช้เวลานานกี่วันนะคะกว่าจะได้ผืนหนึ่งแบบนี้เนี่ย
โอ้นานค่ะเป็นเป็นอาทิตย์เลยค่ะ <laughs> ค่ะ
เหรอคะ แล้วทำไมไม่เปลี่ยนไปใช้แบบเป็นอุตสาหกรรมล่ะคะคุณแม่จะได้ทำได้
คือเราก็อยากจะสอนลูกสอนหลานให้รู้จักวัฒนาการทอผ้าแบบโบราณนะคะคือไม่อยากจะ
อ๋อ
ทำเครื่องทันสมัยอยากจะสอนหลานให้รู้จักทำสืบทอดกันตั้งแต่สมัยโบราณค่ะ
อ๋อ อ๋ออยากจะสอนให้น้องๆอนุรักษ์ไว้ทีนี้ถามน้องๆหนูหนูน้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องอะไรคะ
จ้า ค่ะ
น้องกิ่งฉัตรค่ะ
น้องกิ่งฉันเหรอคะ ชอบชอบมานั่งทอผ้าแบบนี้เหรอคะ
ค่ะ
สนุกไหม
สนุกอยู่ค่ะ
ทำมานานยัง
ทำมานานแล้วค่ะ
เหรอใครสอนคะเนี่ย
คุณยายค่ะ
ว่าแต่ทำไมเราไม่ชอบไปเล่นกับเพื่อนๆล่ะคะทำไมถึงชอบมาเล่นนั่งทอผ้าแบบนี้ล่ะคะ
เพราะว่าอยากให้คุณยายสอนหนูจะได้ทำเป็นค่ะ เวลาที่คุณยายไม่อยู่แล้วเขาก็แบบอยากให้หนูทอหนูก็จะได้สอนเขาเป็นค่ะ
อ
สอนนักท่องเที่ยวเป็น
ืมอ๋อสนักท่องเที่ยวด้วยอะว่าแต่ไอ้เจ้าตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรคะคุณแม่
อ๋อ อันนี้เอิ้นว่าหลาจ้ะ
เอิ้นว่าหลา
เอิ้นว่าหลา
อ๋อเรียกว่าหลานั่นเองแล้ว
จ้ะ จ้ะอันนี้เอิ้นว่ากง
เอิ้นว่ากง
ค่ะ
ค่ะ
เวลาปั่นด้ายนี่กงกับหลามันจะคู่กัน
อ๋อ
นะคะ อันนี้ไอ้หลานี่เราใช้หมุน หมุนบัดนี้เครื่องกงนี่มันจะใช้อันเฮ็ดด้าย
จ้า
มันก็จะไปเป็นหลอด
ค่ะค่ะ
จากเป็นหลอดแล้วเราก็จะไปนำไปทอ
อ๋อทีนี้เนี่ยกว่าจะได้สักผืนใช้เวลาก็ตั้งนานเนาะ
โอ้ นานค่ะ เป็นอาทิตย์พู้นล่ะค่ะ
ค่ะแล้วคุณแม่ไม่คิดจะแบบว่าเอ่อไปใช้เครื่องอุตสาหกรรมทำให้มันเร็วขึ้นเหรอคะ
<laughs> บ่จ้ะ คันเฮ็ดเป็นอุตสาหกรรมให้มันเร็วขึ้นจั่งซี้ก็ลูกหลานเราก็สิบ่รู้จักไอ้สืบทอด
อืม
แบบโบราณ อันนี้เราเฮ็ดแบบโบราณนะคะ
ค่ะ
อยากให้หลานมันรู้จักว่าเราแต่ก่อนน่ะ ปู่ย่าตายายพาเฮ็ดแบบใด เราก็เลยได้ต้องได้ฝึกเขาแบบนี้นะคะ
อ๋อค่ะค่ะก็คืออยากจะให้ลูกหลานอนุรักษ์ไว้จะได้รู้ด้วยว่า
ให้เขาได้เห็น ค่ะอนุรักษ์อนุรักษ์วัฒนธรรม
เนาะ
โบราณไว้นะคะ
ก่อนหน้านี้คนรุ่นเราก็ก็ทำแบบนี้แหละอาชีพแบบนี้แล้วถ้าหากว่าวันข้างหน้าน้องเขาไม่ได้อยากทำทอผ้าแบบนี้นะคะก็ไม่เป็นไรก็อย่างน้อยก็ได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้เขาใช่ไหมคะดีจังเลยเอาล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องกิ่งพาไปดูดีกว่าว่าผืนไหนที่เขาเป็นคนทำเองทั้งผืนเลยเดี๋ยวอุดหนุนผืนนั้นด้วยไปค่ะ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และนี่ก็คือน้องกิ่งฉัตรหรือน้องกิ่ง ตัวแทน Kids D ประจำภาคอีสานของเราค่ะ น้องกิ่งอายุเพียง สิบ ขวบเท่านั้นเองนะคะ แต่น้องได้รับการถ่ายทอด สืบสานศิลปะ วัฒนธรรมพื้นบ้านของบ้านเชียงหลายอย่างเลยล่ะค่ะ และตอนนี้น้องกิ่งก็จะโชว์ฝีมือการทอผ้าแบบโบราณให้เราได้ชมกันค่ะ
อ่าสรุปว่าเดี๋ยวพี่เอาผืนนี้ผืนหนึ่งนะคะเป็นผ้าถุงเนาะสวยเนาะ
ค่ะ ค่ะสวยมากค่ะเหมาะกับพี่มากเลยค่ะ
โอ้ขายเก่งนะเนี่ยเราเนี่ย
ค่ะ
ก็คือเวลาว่างๆก็นอกจากทอผ้าแล้วก็ได้แล้วก็ยังมาช่วยขายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าว่าแต่พาพี่ไปดูดีกว่าผืนไหนที่น้องกิ่งทอเองอะ
ผืนนี้ค่ะ
นี่เลยเหรอ
ค่ะ
โอ้โหเด่นเป็นสง่าเลย
ค่ะ
สวยจังเลยงั้นเดี๋ยวพี่เอาผืนนี้ด้วยได้ไหมคะ
โอเคค่ะ
แต่ว่ามีข้อแม้ต้องสอนพี่หรือว่าโชว์การทอให้พี่ดูจะได้รู้ว่าทอผืนนี้เองจริงหรือเปล่า
โอเคค่ะได้เลย
อ่างั้นเดี๋ยวไปเอาผืนนี้แต่ว่าต้องโชว์ให้ดูด้วยนะ
ค่ะ
โอเคฝากนำไปเลยค่ะ
ค่ะ
น้องกิ่งคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าขั้นตอนอะไรอะคะ
ขั้นตอนทอผ้าค่ะ
ทอผ้า โอ้ แล้วมันทอยากไหมคะเนี่ย
ก็ ง่ายอยู่ค่ะ
ง่ายเหรอคะ โอ้ แล้วฝึกนานไหมคะกว่าจะได้แบบนี้
ฝึกก็ไม่นานหรอกค่ะ
โอ้ เห็นต้องใช้ทั้งมือทั้งขาเลย นี่มันสลับกันยังไงเนี่ย
ก็คือก่อนแรกถ้าได้อยู่ทางไหนเนี่ยขาเราก็ต้องอยู่ทางนี้ค่ะขาเราก็ต้องเหยียบทางนี้
อ๋อ
แล้วก็เปิดให้สอดเข้าไป
โอ้ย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  สอดเข้าไปเนาะ มันก็มีหลุดมือบ้างเนาะ
ค่ะ
โอ
แล้วก็
้
แบบให้มันลื่นมาทางนี้แล้วก็เปิดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอา อันนี้ก็ สักสองครั้งค่ะ
ให้มันแน่นๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
อื
แล้วก็
ม
ถ้าได้อยู่ทางนี้ก็เหยียบนี้ค่ะ
อ่า
ให้ให้ให้เหยียบทางที่ได้อยู่ทางนี้ตอนที่จะสอดเข้าไปอีกทางค่ะ
ค่ะ อืม
ตอนที่เอา อันนี้เข้ามาขาแล้วก็ยังอยู่ทางด้านซ้ายอยู่นะคะ
แล้วมันมีลืมบ้างไหม มันมีแบบทำสลับกันมีบ้างไหมน้องกิ่ง
ก็มีบ้างค่ะ ถ้าหนูทำอะไรไม่เป็นจริงๆก็เรียกคุณยายหรือเรียก คุณแม่อะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ ก็คือมีคนคอยช่วยด้วยนะคะ ให้คำแนะนำด้วย สนุกไหมคะ
สนุกอยู่ค่ะ
อ๋อ ต้องใช้สมาธิไหมเนี่ยอย่างนี้
ก็ใช้อยู่ค่ะ
อ๋อ แล้วพี่ชวนคุยไปด้วยทำไปด้วยนี่ทำได้ไหมอะเสียสมาธิไหม
ไม่เสียเลยค่ะ
อ๋อ
แหม น้องกิ่งของเรานี่ไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ย ทั้งมือทั้งเท้าจะต้องมีความสัมพันธ์กันเป็นอย่างดี แถมพี่ปูเป้มาชวนคุยอีก แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้น้องกิ่งของเราเสียสมาธิเลยสักนิดเดียวค่ะ เก่งจริงๆเลยนะคะ
แล้วปกติเวลาคนที่เขามาซื้อมาซื้อผ้าเนี่ยค่ะ เรามีการทอผ้าโชว์ให้เขาดูแบบนี้ด้วยไหมคะ
ก็โชว์อยู่ค่ะ นักท่องเที่ยวเขาก็อยากแบบว่าลองบ้างหนูก็สอนนักท่องเที่ยวค่ะ
โอ้เก่งจังเลย นอกจากจะทำเองเป็นแล้วยังสอนนักท่องเที่ยวได้ด้วย แล้วที่เรากำลังทำเนี่ยเห็นมีหลายสีเลย ตอนนี้กำลังทำลายอะไรอยู่คะเนี่ย
เป็นผ้าสบายค่ะ
อ๋อ ผ้าสบาย สวยจังเลย แล้วสนุกไหมเนี่ยทำทำทอผ้าแบบนี้ชอบไหม
สนุกอยู่ค่ะ
อืม วันหนึ่งวันหนึ่งเราใช้เวลามาฝึกทอผ้าวันละกี่ชั่วโมงอะคะ
ก็ น่าจะหนึ่งถึงสองชั่วโมงมั้งค่ะ
เนาะเนาะเลิกงานก็เลิกเรียนเนาะแล้วก็สักชั่วโมงหนึ่งมาฝึกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทำทำได้หลายลายยัง
ก็น่าจะหลายลายแล้วค่ะ
อื มแต่เวลาขึ้นลายก็คือจะเป็นคุณแม่กับคุณยายขึ้นลายให้เราก็มีหน้าที่มาทอต่อใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืมดีจังเลยภูมิใจไหม
ภูมิใจค่ะ
เนาะแล้วเวลาเขาขายได้เขาแบ่งตังค์ให้เราเปล่า
ก็เอาเงินไว้กับคุณยายถ้าหนูอยากซื้ออะไรหนูก็ขอก็ได้
อ๋อฝากไว้ใช่ไหมแล้วตอนนี้มีตังค์เยอะยัง
ค่ะ ก็เก็บเงินไว้อยู่ค่ะ
อ๋อจะไปซื้ออะไรคะ
ก็อยากซื้อของที่ตัวเองอยากได้แบบว่า
เช่นอะไรบ้าง
เป็นพวกกระเป๋าบ้าง
อ
ดินสอื
ม
ที่ใส่ดินสอที่หนูอยากได้บ้างค่ะ
อ๋อเอาล่ะเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าผืนไหนที่น้องกิ่งทอเดี๋ยวพี่ซื้อผืนนั้นเลย
โอเคค่ะ
ตัวนิดเดียวแต่ความสามารถไม่นิดเลยนะคะ ทอผ้าเสร็จแล้ว ตอนนี้น้องกิ่งจะพาเพื่อนๆไปย้อมผ้าด้วยครามกันค่ะ ไปกันเลย
เดี๋ยววันนี้น้องกิ่งฉัตรนะคะ จะพาทุกคนมาทำผ้าย้อมครามกันนะคะ เดี๋ยวก่อนแรกเนี่ยเราต้องมามัดผ้าก่อนนะคะ เพื่อให้มันเกิดลวดลายนะคะ โดยการแบ่งผ้าออกเป็นสามส่วนนะคะ เดี๋ยวมามัดกันเลยมาแน่นๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็เหลือเชือกไว้นิดนึง เอาไว้ตอนที่ย้อมเสร็จแล้วก็เราก็จะตัดเชือก เอาเชือกออกนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มัดข้อที่สองนะคะ เราจะมัดสักสามข้อนะคะตอนนี้นะคะเราก็ได้สามจุกแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาไปจุ่มน้ำนะคะหลังจากที่เราเอาผ้าไปชุบน้ำแล้วนะคะ เราก็จะมามัดต่อนะคะ เพื่อให้มันแน่นขึ้นนะคะนี่นะคะเราก็มัดเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเอาไปย้อมครามนะคะ
วันนี้มีเพื่อนๆของน้องกิ่งมาเรียนย้อมผ้าด้วยครามกับคุณครูน้องกิ่งด้วยค่ะ น้ำครามได้มาจากต้นครามค่ะ ผ่านกระบวนการทำเนื้อคราม หมักจนได้น้ำคราม แล้วนำมาย้อมผ้าอย่างที่เราเห็นกันนี่แหละค่ะ
ขั้นตอนการทำน้ำย้อมคราม นำกิ่งและใบครามสดมาใส่ลงในหม้อดิน และเติมน้ำแช่ไว้ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมง หลังจากนั้นแยกกากใบครามออกแล้วเติมปูนขาวแช่ไว้หนึ่งคืน เสร็จแล้ว นำเนื้อครามมาผสมขี้เถ้าในโอ่งดิน กรองน้ำขี้เถ้าแรกและครั้งที่สองมาผสมกัน แล้วนำไปผสมกับสีคราม สัดส่วนตามโทนสีที่ต้องการเลยค่ะ
พอเราย้อมครามเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ปิดน้ำครามออกนะคะ แล้วก็จะเอา ไปตากนะคะ หลังจากที่เราตากเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ เอาผ้านะคะ มาแกะเชือกออกนะคะ ตัดเชือกออก แล้วก็เอามาล้างน้ำ หนึ่งครั้ง แล้วก็เอามาแช่น้ำปรับผ้านุ่มนะคะ นี่นะคะ เราตัดเชือกเสร็จแล้วก็จะได้ลายลวดลายแบบนี้นะคะ นี่สวยไหมคะ แล้วก็จะเอาไป ล้างน้ำ แล้วก็เอามาแช่น้ำใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปตากนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ
อืม น่ารักมากๆเลยใช่ไหมคะน้องกิ่งฉัตรของเรา เรื่องราววิถีชีวิตแบบพื้นบ้านของ Kids D ที่บ้านเชียงยังไม่หมดแค่นี้นะคะ พี่เป้จะพาน้องๆทางบ้านไปพบกับความสนุกสนานอะไรอีกนั้น ต้องคอยติดตามในตอนต่อไปค่ะ แต่บอกเลยนะคะว่าเด็กๆทางบ้านสามารถเรียนรู้และฝึกทำตามได้อย่างไม่ยากเลยล่ะค่ะ พบกับ Kids D วิถีไทยสี่ภาคได้ใหม่ในตอนหน้านะคะ สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
แสงแดดอ่อนๆยามเช้าปลุกเราให้มาทักทาย พืชพันธุ์เกษตรกรรมหลากหลายวิถีไทยภาคภูมิ เด็กน้อยร่วมแรงแข่งขัน ต่างขยัน ในวิถีไทย ชื่อเสียงก้องกังวานไกล วิถีไทยสี่ภาค เด็ก